แต่อีกด้านหนึ่งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะคุณดลยนาน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องหนักทีเดียวสำหรับโจไบเดนที่จะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องการต่างประเทศด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐเพราะว่าในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่จะเห็นได้ว่าเร่งเครื่องของเหตุตึงเครียด
ค่ะ
การเผชิญหน้ากันถือว่าหนักหน่วงอย่างมากและล่าสุดรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็เพิ่งจะประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนซึ่งเป็นสมาชิกพรรคประชาชนแห่งชาติของจีนไป สิบสี่ คนนะคะก็คือสมาชิก เอ็น พี ซี เป็นผู้ชาย สิบสาม คนผู้หญิง หนึ่ง คน ตกเป็นเป้าที่ถูกประกาศแล้วว่าจะต้องถูกสั่งอายัดทรัพย์สินห้ามเดินทางโดยทั้ง สิบสี่ คนเนี่ยเป็นรองประธานของคณะกรรมาธิการ เอ็น พี ซี ที่ดูแลการทำงานด้านกฎหมายในช่วงเวลาที่ไม่ได้มีการเปิดประชุมการประกาศคว่ำบาตรครั้งนี้ยิ่งเท่ากับสะท้อนแนวทางของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ตั้งเป้าคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนและกำลังสะท้อนแรงกดดันของรัฐบาลสหรัฐต่อผู้นำสีจิ้นผิงของจีนและพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งทั้งๆที่เป็นช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์เองนะคะคุณดลยนาที่ทรัมป์ก็จะต้องลงจากตำแหน่งและส่งไม้ต่อให้กับโจไบเดนค่ะแน่นอนว่ารัฐบาลจีนก็จับตามองคำสั่งครั้งนี้และออกมาประณามอย่างรุนแรงโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนหัวชุนยิงก็ระบุว่าเป็นการคุกคามทางการเมืองโดยไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะ
那么之前中方已经多次表明，中国呢一直坚决的反对并强烈谴责美方借香港问题干涉中国内政，对中方人员进行所谓的制裁。我们呢已经就此多次向美方表明了严正的立场，并已经做出了一些正当和必要的回应。
แต่ก็น่าสนใจถึงท่าทีของรัฐบาลจีนและกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะคุณดลยนาหลังจากที่หัวชุนยิงออกมาตอบโต้เรื่องมาตรการคว่ำบาตรถ้าย้อนกลับไปนี่ทางหวังยี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็เพิ่งจะไปพูดต่อสภาธุรกิจจีนและสหรัฐย้ำว่าจากนี้ไปก็จะได้เห็นการรีเซ็ตความสัมพันธ์
ค่ะ
ระหว่างสหรัฐและจีนเลยนะคะก็คือเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่และก็น่าจะได้เป็นโอกาสที่จะได้หารือกันมากขึ้นแต่ก็ไม่ลืมที่จะย้ำว่าสหรัฐมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่พยายามจะนำอุดมการณ์ในยุคสงครามเย็นกลับมาและก็ทำให้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมากนะคะแต่ก็หวังว่าในยุคของโจไบเดนเนี่ยจะนำไปสู่การปรับความสัมพันธ์ค่ะ
中美关系之所以呈现建交以来最严峻的局面，我们认为啊，根本的原因是在于美方有一些人固守陈旧的冷战思维和意识形态的偏见，从零和博弈角度来看待中国的发展和中美关系，把中国视为对手甚至敌人。
ครั้งนี้เรื่องของการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ของจีนเนี่ยทางสหรัฐก็ระบุว่าเป็นเพราะมาตรการของจีนที่ปฏิบัติต่อฮ่องกงที่มีแนวทางแข็งกร้าวแล้วกำลังเห็นคนถูกจับกุมมากยิ่งขึ้นก็เลยต้องออกมาประกาศคว่ำบาตรในครั้งนี้นะคะคุณดลยนาซึ่งก็คงจะเป็นมรดกของ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่โจไบเดนก็จะต้องเดินหน้าสารงานต่อแล้วก็จะต้องดูว่าจะปรับความสัมพันธ์ไปอย่างไรหลังจากนี้ค่ะ